ผู้หญิงเซ็กซี่ดูที่ต้นขา ผู้ชายเซ็กซี่ดูอะไร คุณรู้ไหม รุ่นนี้เหมาะมากสำหรับใส่ในฤดูร้อน มีผู้ชายคนไหนที่เหงื่อออกมากในฤดูร้อนไหม ฉันแนะนำให้คุณใส่มัน มันมีผลเย็นในตัว ระบายอากาศได้ดีมาก ดังนั้นคุณใส่ในฤดูร้อน ไม่ว่าคุณจะนั่งรถนานๆ หรือเดินทางในชีวิตประจำวัน หรือกิจกรรมกลางแจ้งเช่นตกปลาหรือปีนเขา ใส่มันไม่เพียงแต่เย็นสบาย และไม่มีความรู้สึกตึงใด ๆ เรามาดูกัน การเย็บตะเข็บละเอียดและสม่ำเสมอ ไม่มีได้เกินสักเส้น คุณภาพจากโรงงานใหญ่ที่แท้จริง แฟชั่นมากและไม่ธรรมดา
อย่าบอกเลยว่าคุณเคยซื้อรองเท้าคู่นี้ คุณอาจไม่เคยเห็นมันด้วยซ้ำ ถ้าซื้อรองเท้าคู่นี้ในร้านค้าทั่วไป มันจะราคาแพงมากๆๆๆใช้เทคโนโลยีพื้นรองเท้าหนังลดแรงกระแทกที่เป็นที่นิยมในปีนี้ ส่วนบนของรองเท้าทั้งหมดสามารถกันลมกันน้ำและกันฝนได้ในขณะเดียวกัน แม้แต่พื้นรองเท้าก็ทำจากแผ่นออกฟอร์ดทั้งแผ่น ดัชนีการกันลื่นและทนทาน 10 ดาว ถ้าคุณสามารถได้รองเท้าคู่นี้ ฉันบอกคุณได้เลย คุณอาจจะลืมฉันผู้หญิงที่ทำรองเท้าคู่นี้ไม่ได้เลย
ถ้าเทียบราคาคุณแน่นอนว่าเทียบเราไม่ได้ เพราะเราเป็นโรงงานต้นน้ำ ผลิตและขายเอง ถ้าเทียบคุณภาพ ยิ่งไม่ต้องพูดถึงเลย รองเท้าคู่นี้ เทคโนโลยีพื้นรองเท้าหนังลดแรงกระแทก 3 ชั้น ความรู้สึกที่เท้าจริงๆ ไม่สามารถบรรยายได้ ยืดหยุ่นทุกครั้งที่เหยียบ เทคโนโลยีลดแรงกระแทก 3 ชั้น ไม่ว่าคุณจะปีนเขาวิ่งหรือออกกำลังกาย รองเท้าคู่นี้ให้ความรู้สึกที่เท้าสบายมาก เคยเห็นรองเท้าลำลองคู่นี้ในห้างดูเท่มาก แต่ราคาแพงมาก ไม่น่าเชื่อว่าจะเห็นมันขายทั่วไป ดีจริง ๆ พื้นนิ่มหน้านิ่ม ใส่แล้วสบายมาก เหมือนเหยียบบนก้อนเมฆ ไม่กัดเท้าเลย สั่งซื้อวันนี้ราคาขายตรงจากโรงงาน ถูกกว่าร้านค้าทั่วไป 80% คลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อสั่งซื้อเลย
Find another place to hide. You're the one I like.